รื่องวัดตึกแดงครับ
อ่า
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์กว่าๆครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ที่เด็ดเก้าเก้าครับ
อืมแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
ก็มีพี่ทีมีพี่ซูเปอร์แบงค์ครับ
เราคนในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับรุ่นพี่นะปืนกล
ครับ ครับ
เคยเจอเขามาหนึ่งครั้ง
ครับ
วันนั้นไปเป็นยังไง
ก็แพ้คะแนนครับ
ไปแพ้ยังไงวันนั้น
ก็
ไล่
ไม่รู้ไง
ไล่ไม่ทันนะฝีมือเขา
ครับ
อืมเฮ้ยเราสดกว่าทำไมแพ้รุ่นเก่าได้
อืม <laughs>
หรือว่ายังตั้งรับไม่ทัน
ครับ
ยังจูนไม่ออก
ครับ
อืมแล้วไฟต์นี้ได้ดูไหมพี่เขาเป็นมวยสไตล์
ดูครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องครับ
เขา แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินเหมือนเดิมเลยครับ ตามสไตล์ครับ
ตามสไตล์เราเลยนะซึ่งเอาสดบทเก๋า
ครับ
วางกันเถอะยัง เราต่อยมวยมารวมๆวันนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็เยอะพอสมควรสองร้อย
อืม สองร้อยไฟต์ได้เนาะ
ได้ ครับ
อืมแล้วอย่างไฟต์นี้เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโล
หกโลกว่า
หกโลกว่า
ครับ
อืมแล้วกดที่เห็นสอบน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
อะไรครับ
มาสอบน้ำหนักเมื่อกี้
เกินจุดห้า
เกินจุดห้าก็เลยไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
สบายสบาย
ครับ
อืมอ่าเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
คนศรีสะเกษครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับฝาก เอฟ ซี เพชรรุ่งเรืองติดตามด้วยนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เกิดไม่เกิด
เกิดครับ
อืมโอเคขอบคุณมากน้องชาย
อ่า
ครับผม
ไปอยู่ในกรมนี่ได้อะไรมาบ้าง
<laughs> ก็ ฝึกหนักครับ
ได้น่องโป่งๆนะวิ่งรัวๆโอเคครับ